บริเวณร้านเจ๊ตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็คือเจ๊ตุ๊กตาดับเพลิงนะคะ ร้านของเจ๊ตุ๊กตานะคะ บริเวณตอนนี้ลูกค้าก็กำลังเริ่มมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือบริเวณบรรยากาศร้านๆนะคะ ของ เจ๊ตุ๊กตาดับเพลิงค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊ฟ้าค่ะ อันนี้เจ๊ตุ๊กตานะคะ อยู่ดับเพลิงนะคะก๋วยเตี๋ยว เอ้ยข้าวเปียกนะคะข้างดับเพลิงนะคะ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็เลยอยากว่าก๋วยเตี๋ยวกัน <laughs> อันนี้ข้าวเปียกนะคะข้าวเปียกเป็นข้าวเปียกเส้นสดเลยนะคะเนี่ยเส้นเล็กๆค่ะ เส้นสดมากเลยนะคะ อันนี้อร่อยแซ่บนะคะนี่เห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะมีนี่นะคะเป็นเส้นแบบนี้เส้นสดๆเลยนะคะ อันนี้เส้นแบบนี้เล็กๆค่ะนี่นะคะ นี่ราคาก็จะเป็นธรรมดา25 บาทใส่ไข่30 บาท แบบนี้ก๋วยจั๊บวุ้นเส้น25 บาท ถ้าใส่ไข่ก็35 บาท ถ้าเป็นเลือดก็10นะคะ ไข่ลวกก็10แบบนี้นะคะ มาได้นะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะรีวิวนะคะ พวก เป็นเลือดเป็นอะไรนี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ผ่านมาอย่าลืมนะคะ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าจนฮอดบ่ายโมงค่ะ อันนี้นะคะต้มเลือดนะคะ อันนี้โอ้โหนี่ค่ะ เป็นชิ้นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ โอ้ นี่นะคะ อันนี้มาฟักแล้วจ้าหอมหุยหุยเลยจ้าอันนี้ฟักนะคะ ใส่สมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ อันนี้สมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ เห็นบอกค่ะโอ้โหนี่เป็นมัดเลยค่ะแซ่บค่ะ อันนี้แซ่บค่ะแซ่บนะคะ อันนี้แซ่บมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นค่ะ
เดี๋ยวไปตัดต่ออีกเทื่อนึงบอก
แม่นค่ะ อันนี้นะคะก็คือ
เปิดหม้อฝั่งนี้จะเป็นเนื้อไก่
อันนี้เป็นหม้อโครงไก่เลยนะคะเนื้อไก่เลยใช่ไหมไม่ใช่โครงเป็นเนื้อเป็นตัวเลยนะคะ
หม้อเนื้อไก่เลย เป็นอกไก่
นี่เป็นอกไก่นะคะ ให้คิดว่าน้ำซุปหม้อบักง่ายๆนี่แหละค่ะ ตั้งแต่6 นาฬิกาจนถึง 13 นาฬิกานะคะ ใครยังไม่เคยกินนะคะมาชิมได้
อกเราไม่ได้ ไม่น้อยนะข้างล่างนี่เยอะแยะเลยนะนี่
เยอะมากเลยใครยังไม่เคยชิมมาชิมนะคะ รับรองว่าจะติดใจนะคะ หม้อใหญ่มากค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ร้านเจ๊ตุ๊กตาข้างดับเพลิงค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อนะคะผ่านไปผ่านมานะคะ มาแวะได้เบิ่งนะคะคุณแม่เพิ่นตักนี่นะคะ ก็จะเป็นนะคะ เดี๋ยวนะนี่อันนี้นะคะก็คือจะเป็น ก็ข้าวเปียกนะคะ คุณแม่ตักนี่จะเป็น อกไก่นะคะ นี่ก็ตักเอาไปแล้วก็คือให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็จะเอาไปฉีกนะคะ ฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นน่ะนะคะเนาะ เพิ่นก็จะมีแผนกฉีกของเพิ่นอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเลือดหม้อบักใหญ่หนึ่งค่ะ คือแต่ละคนไปนี่ก็คือจะแบบว่ากินไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะเนาะ นะคะ อย่าลืมไปใช้บริการนะคะ ไปซื้อกับเจ๊ตุ๊กตาได้นะคะ อยู่ที่ดับเพลิงข้างมุกนะคะ ข้างดับเพลิงมุกดาหารเฮาล่ะ ติดกันเลยนะคะ เป็นร้านเก่าแก่นะคะ เปิดนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนเจ๊เพิ่นได้นะคะ เปิดตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนฮอด 13 นาฬิกานะคะ มีเยอะแยะนะคะ ตามใจเลยค่ะ ไปเลือกอันใดนะคะ ว่าอยากจะใส่แบบใดนะคะ เครื่องปรุงเอาแบบใด ไข่ลวกบ่ หรือว่าใส่บ่ไข่ลวก หรือว่าจั่งใดนี่นะคะ เจ๊ตุ๊กตาเพิ่นก็คอยบริการอยู่ตรงนั้นนะคะ อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ ฟ้าวๆ เด้อค่ะเด้อนะคะ ตื่นแต่เช้านะคะ อยากซดฮ้อนๆ หรือว่าผู้ใดนะคะ อยากให้แบบว่ามันสะลึมสะลือ บ่ส่างย่างโซลงเซเลงแบบนี้นะคะ ไปที่ร้านเจ๊ตุ๊กตาแล้ว รับรองว่าตาใสย่างออกมาจากร้านอย่างแท้แน่นอนค่ะ นึกถึงข้าวเปียกร้อนๆ นะคะ ต้องที่นี่แหละนะคะ ร้านเจ๊ตุ๊กตานะคะ ติดกับดับเพลิงมุกดาหารนะคะ อย่าลืมนะคะ 6 นาฬิกาฮอด 13 นาฬิกาจ้า ไปอุดหนุนเพิ่นได้นะจ๊ะ ไปอุดหนุนเพิ่นได้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือที่นี่แหละ ร้านข้าวเปียกเจ๊ตุ๊กตาข้างดับเพลิงมุกดาหารของเฮา ติดดับเพลิงเลยนะคะ โอ้ มีหลายอย่าง เลือด อู้ แต่แซ่บแท้ ต้มเลือดนี่ มีปาตังโกนะคะ กะหรี่ปั๊บพร้อมนะคะ นี่แหละ ตุ๊กตา เจ๊ตุ๊กตานะคะ นี่ดูที่ค่ะ หม้อใหญ่มากเลยค่ะ หม้อใหญ่ๆ จ้ะ อันนี้นะคะ นี่แหละวิธีเพิ่น เพิ่นก็จะต้มแบบนี้แหละ แล้วก็นะคะ ก็จะจับ
ทีละหม้อ
ต้มทีละหม้อนะคะ ต้มทีละหม้อ ใส่ถุงนี่นะคะ ก็จะจัดไว้แบบนี้แหละค่ะ เพิ่นจะใส่ถุงจัดไว้แบบนี้แหละค่ะ อันนี้นะคะ โอ้ ตามนี้แหละนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ นี่แหละค่ะ นี่นะ หั่นไว้แบบนี้เลยจ้ะ อันนี้อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนเพิ่นได้นะคะ อยู่ตรงดับเพลิงพอดีพอดีเลยจ้ะ นี่นะคะ เจ๊ตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็เคยมากินประจำนะ แต่ก่อนก็มากินประจำ เดี๋ยวนี้บ่ได้ค่อยมา เพราะว่าลูกเรียนจบแล้ว เลยบ่ได้มานะ บ่แม่นทางผ่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนเจ๊เพิ่นได้นะคะ อยู่ตรงดับเพลิงนะคะ อย่าลืมนะ ราคาก็บ่แพงค่ะ นะคะ ราคาก็ไม่แพง ตามนี้แหละค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ